Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ในหัวข้อเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ พร้อมบทสรุปนะ มาดูกันนะคะ ขอดูพลังงานคุณและเขา เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ The Sun นะคะ Temperance สี่ถ้วยค่ะ King ถือดาบ Hierophant ค่ะ Devil เด็กถือถ้วยนะคะ 10 ดาบ Judgment The World นะคะ ใต้สำรับเป็น 6 ดาบ คุณกับเขาตอนนี้น่าจะเหมือนกับลักษณะแบบความสัมพันธ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ความเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงคือ การกระทำคำพูดนะคะของเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้แบบเหมือนเดิมความรักของคุณกับเขาอาจจะลดน้อยลงหรือในความสัมพันธ์นี้มันมีในเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องความถูกใจไม่ถูกต้อง นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ศาสนาวัฒนธรรมได้ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ความสัมพันธ์นี้มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีลักษณะเป็นคนที่ มีความเจ้าชู้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เป็นเชิงซ้อน นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอีกคนนึงพยายามมอบให้ แต่อีกคนนึงพยายามปฏิเสธในการที่จะรับสิ่งดีๆรับความรัก นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนไกลได้เนาะ คนทางไกลอะไรประมาณนี้ หรือเป็นรักออนไลน์ได้ เดทออนไลน์ได้ประมาณนี้ ซึ่งพลังงานคุณและเขาตอนนี้เหมือนกับ พยายามที่จะ move on จากกัน พยายามที่จะหันหลังให้กัน แต่ในความรู้สึกจริงๆแล้วอะ คือยังคงรู้สึกดี ยังคงอยากจะมีโอกาสที่จะมาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมา วนเวียนในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณกับเขามีการ move on กัน นั่นหมายความว่าในสถานการณ์บางคู่บางคนมีการวนเวียนกลับมาบ้างแล้ว นะคะ เพราะว่ามีไพ่ The World นะ บางคน move on ไปวงกลมอะ บางคนหายไปแล้วอะ แล้วก็กำลังกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังกลับแต่ใจคุณก็ยังเจ็บอยู่ เหมือนยังเจ็บไม่หายอะค่ะ ที่เขาแทงข้างหลังคุณบ้าง นะ หรืออาจจะแบบไม่ให้ความชัดเจน หรือไม่ให้ความจริงจังจริงใจ ทำผิดต่อคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ย นะคะ พลังงานก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ไปดูกันว่า เขา คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ตอนนี้เวลานี้ The Emperor นะคะ Justice ค่ะ Queen ถือถ้วย Wheel of Fortune นะคะ 4 เหรียญ 10 เหรียญค่ะ 9 ถ้วย 8 ถ้วย Knight ถือดาบ 1 ไม้เท้านะคะ และ 3 ดาบเป็นใต้สำรับ ถามว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับมา อยากจะกลับมาทำอะไรให้มันยุติธรรมสำหรับคุณ อยากจะกลับมาทำให้มันถูกต้องอะนะ ในความสัมพันธ์นี้ พลังงานส่วนใหญ่เลยคือหันหลังให้กัน มีปัญหากัน งอนกัน หรือบางคนอาจจะกำลังอยู่ในกระบวนการเหมือนกับอยากที่จะได้รับความยุติธรรม หรือว่ากำลังอยู่กระบวนการทางกฎหมายการหย่าร้างอะไรประมาณนี้ นะคะ คนคนนี้มีความเสียอกเสียใจนะ ยังคงเจ็บปวดใจอะค่ะ ในการกระทำของเขาที่เขาอาจจะเคยไม่ได้ทำอะไรให้มันถูกต้อง ไม่ได้ทำอะไรให้มันยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เลย นิ่งบ้าง เฉยบ้าง เย็นชาบ้าง หันหลังให้คุณบ้าง นะคะ บางคนก็อาจจะมัวแต่ไปสนใจความสุขของตัวเองหลั่นล้า นะคะ ไปดื่มไปสังสรรค์ไปเที่ยวไปกินอะไรประมาณนี้ นะ แต่คนคนนี้เวลานี้ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณก็คือว่าการที่เขานิ่งเนี่ย The Emperor เขาเป็นคนมีอีโก้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคม เป็นคนระดับแบบบิ๊กๆอะค่ะ พูดง่ายๆ มีความมั่นคงในชีวิตในทุกๆด้าน โปรไฟล์การเงินการงานอาชีพ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนต่างชาติได้ด้วย เขารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เวลาเนี้ย เขาต้อง take action และ Knight of Swords เขาจะปล่อยให้ทุกอย่างมันแบบ เป็นไปตามโชคชะตาอย่างที่เขาเคยคิดไม่ได้แล้ว Knight of Swords ขยายไพ่ Wheel of Fortune เขาจะต้อง take action เพราะเขาคิดว่าถ้าปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเนิ่นนานไป ถ้าคุณกับเขายังคงไม่ได้เคลียร์ใจกัน หรือเขาปล่อยให้คุณแบบ หายไปจากชีวิตเขา เขากลัวว่าคุณจะหายไปเลยโดยที่อาจจะไม่มีการกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ คนคนนี้ยังคงรู้สึกว่า คุณยังเป็นความสุขของเขา แล้วเขาก็ยังคงรักคุณ เขายังคงมองเห็นในความดี ยังคงมองเห็นในความน่ารัก ยังคงมองเห็นในความรักที่คุณพยายามมอบให้เขาหยิบยื่นให้เขา แต่เป็นเขาที่พยายามหันหลังให้กับความรักของคุณ 8 ถ้วยขยายไพ่ควีนถือถ้วย นะคะ เขายังคงรู้สึกดีที่แบบตอนที่มีคุณอยู่คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีนะ เขาก็ยังจำภาพนั้นอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำผิดต่อคุณน่ะเยอะ ทำอะไรที่รู้สึกไม่ได้ให้ความยุติธรรมอะไรกับคุณเลยในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะเป็นคุณที่พยายามทุ่มเทให้กับเขา แต่เขาก็เลือกที่เขาจะเก็บเงียบ เขาอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทแต่เงิน แต่ความรู้สึกใจเขาที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้รับจากคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะคิดว่าใช้เงินเปย์ใช้เงินซื้อความสุข ก็ได้อะไรประมาณนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้น คุณต้องการความรักจากเขานะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้าตาทางสังคม เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ได้แบบมาแสดงอะไรที่มันเป็นความรักหวือหวาต่อหน้าคนอื่นมากมายนะคะ แต่ว่าเขารู้อยู่ว่าใจเขาอะคือรักคุณนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานเขาในบางคนนะคะ เขาอาจจะต้องอยู่ในสังคมค่อนข้างที่จะเป็นคนกว้าง เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะนะคะ เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะแบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็จะต้องดูดีตลอด จะต้องไม่ให้เสียภาพลักษณ์ จะต้องไม่ให้ดูเสียแบบภาพพจน์อะไรที่มันดูแย่นะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำของเขาบางครั้งการนิ่งเฉย การเย็นชา การอิกนออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังในตัวเขาอะ คุณต้องการให้เขาชัดเจนกับคุณมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เขากำลังเสียใจที่เขาไม่ได้ทำให้มันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ เขารู้สึกผิดหวังในการกระทำของเขา และเขาก็กำลังคิดว่าอยากจะ take action เนี่ย เป็นม้าเร็วมาแล้วนะคะ ยกขามาแล้วเนี่ย เขาไม่รอแล้วโชคชะตาอะไรประมาณเนี้ย เขาทำด้วยตัวเขาเองเลยดีกว่า เพราะถ้ารอโชคชะตาเขาอาจจะเสียคุณไปได้ เขาเลยคิดที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ พูดคุยใหม่นะคะ กลับมาเคลียร์ใจกันให้มันดีขึ้น นี่ก็คือเป็นความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปของเขาและคุณนะคะ จะเป็นยังไงคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ คิงถือเหรียญนะคะ 2ถ้วยค่ะ Emperor 5 ดาบนะคะ 7 ดาบค่ะ The World นะคะ Hierophant ค่ะ อุ๊ย Judgment นะคะ แป๊บนึงนะ ไพ่หล่น สี่ดาบนะ อุ้ย แป๊บนึง มือลื่นค่ะ ไม่ได้ทาครีมเวลาจับไพ่แล้วลื่น ใต้สำรับเป็น Justice นะคะ บทสรุปนะคะ คนคนนี้ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณค่ะ แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ ให้เวลาเขาได้ทบทวน ให้เวลาเขาได้คิดทบทวนนิดหนึ่ง เหมือนตอนนี้เขากำลังตัดสินใจละ เขากำลังคิดละนะคะ ว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ เหมือนเขาไม่อยากโกหกใจตัวเอง ไม่อยากโกหกคุณ ไม่อยากโกหกความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นแล้ว เพราะเขาก็รักคุณมากอะ แล้วเขาก็ยังมองว่าเขาทำผิดกับคุณจริงๆนะคะ Hierophant ขยาย2ถ้วย เขาอยากกลับมาแก้ไขทำให้ดีขึ้น เหมือนคนคนนี้เริ่มสำนึกได้ เริ่มคิดได้นะคะ ว่าการกระทำของเขาที่เขาอาจจะปิดบังซ่อนเร้นทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ หรือนิ่งใส่คุณ หรือหันหลังให้คุณไปอะ ทิ้งคุณเทคุณใดๆก็แล้วแต่ มันทำให้เขาสูญเสียคนที่เขารัก แล้วก็คนที่รักเขาไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนเขาเริ่มมีความแบบรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้ จะต้องกลับมาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่หันหลังให้เขา เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนคุณเริ่มหันหลังให้เขาแล้วนะคะ ควีนถือถ้วยรักก็จริงแต่ก็เริ่มหันหลังแล้ว เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากที่จะรับรู้ ไม่อยากที่จะต้อนรับ ไม่อยากที่จะแก้ไขอะไรแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ คุณทั้งคู่จะเป็นลักษณะเนี่ย The World เป็นเหมือนกับวงกลมอะค่ะ ที่ยังวนเวียนเจอกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ Move on เป็นวงกลมตัดกันไม่ขาด แต่สิ่งที่เขาได้เรียนรู้คือเขาได้สำนึกอะไรต่ออะไรมากขึ้นเยอะเลยนะคะ มีทั้งไพ่ Hierophant นะ แล้วก็ไพ่ Justice เป็นไพ่ของคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีแล้ว แล้วมีไพ่ Judgment มาขยาย Emperor นั่นหมายความว่าเขาได้ไปแบบตกตะกอนทางความคิดได้แล้วว่า เขาควรตัดสินใจทำอะไรให้มันดีขึ้น ควรตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ได้แล้ว ไม่ควรที่จะนิ่งเฉยอยู่แบบนี้โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นบทสรุป เพราะคนคนนี้จริงๆเรารักคุณนะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Passion นะคะ Forgiving and Learning ค่ะ Trust นะคะ และ Release your ex คุณกับเขานะคะ ก็ จะมีการกลับมา ขอโอกาส มีโอกาสที่จะได้ให้อภัยซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะต่างคนต่างก็ยังคงรู้สึกดีต่อกันอย่างต่างคนต่างยังคงมี passion แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เวลานี้ให้คุณแบบ ปลดปล่อยพลังงาน release พลังงาน ทิ้งพลังงานแย่ๆ อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า มันไม่โอเค มันรู้สึกผิดหวังในตัวเขา ผิดหวังกับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ให้คุณเรียนรู้ที่จะแบบให้อภัยนะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ เอาบทเรียนตรงนั้นน่ะมาใช้ Yes มา2ใบนะคะ คือความสัมพันธ์คุณเนี่ย รอเวลาให้เขาจัดการแก้ไขตัวเขาเองก่อนอันดับแรก เมื่อเขาจัดการแก้ไขตัวเขาเองได้แล้ว เขาก็จะมาเคลียร์ จัดการแก้ไขปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ ในวาระต่อมาเนาะ ให้คุณแบบ เรียนรู้ นะ ต่อประสบการณ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็ถ้ากลับมาก็ค่อยๆจะได้เอาบทเรียนเหล่านั้นมาปรับตัวปรับใจในการที่จะจับมือไปด้วยกัน ให้ไปถึงความสำเร็จให้ได้ประมาณนี้นะคะ Yes มา2ใบเนาะ Recovery a year from now ช้าสุดไม่เกิน1ปีนะคะ ที่คนคนนี้จะมีโอกาสกลับมา ช้าๆได้พระเล่มงามเนาะ บางทีการที่เราเร่งรีบเรารีบร้อนในการที่อยากจะให้เขากลับมาเร็วๆ กลับมาแล้วเขาอาจจะยัง transform ตัวเองไม่ได้ ก็ต้องกลับมาจบกันอีแบบเดิมอะแต่ถ้าช้านิดนึงแต่เขาสามารถ transform ตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ ก็คิดว่าก็ควรที่จะ ให้เวลา กับเขาดีกว่านะคะ ในการที่เขาจะได้แก้ไขปรับปรุงเนื้อปรับปรุงตัว พอการกลับมาของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ มันก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นไม่ต้องกลับมาแบบนับหนึ่งกันใหม่อยู่เรื่อยๆ นะคะ มาดู inner message กันนะ นี่ค่ะใบแรก I love you so much นะคะ เขารักคุณมากนะ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรา บางคนก็เรื่องเพื่อนเนาะ ขอบคุณที่รักกันแม้ในวันที่ฉันไม่น่ารัก ในหัวใจของคุณมีฉันอยู่บ้างไหม อุปสรรคขวากหนามไม่สามารถกั้นขวางความรักเราได้ ฉันจะพยายามแก้ไขนิสัยไม่ดีของฉัน ไม่อยากทะเลาะ คุณดีพอแต่เป็นฉันที่แย่เองนะคะ และ อุ๊ยแป๊บนึง ติด ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไร นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขา อยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะบอกคุณ และคือสิ่งที่เขากำลังรู้สึกกับคุณในตอนนี้เวลานี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝาก ช่อง YouTube แล้วก็ฝากช่อง TikTok นะคะ เพจ Facebook ก๊อฟด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ